เลือกคราวที่แล้วเพราะอยากจะได้นายกที่มาดูแลความสงบ วันนี้ ความสงบมันมีอยู่แล้วครับ สิ่งที่ไม่มีก็คือตังในกระเป๋า ตังในกระเป๋าจะให้นายกคนเดิมมาบริหารแกบริหารไม่เป็นแล้วครับ สองก็คือ8 ปีแล้วครับ8 ปีแล้วครับลุง
ถ้านายกจะตัดสินใจลงปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยของ
เดี๋ยวผมตัดสินใจของผมเองอะยังไม่รู้อะเดี๋ยวผมตัดใจเองถึงเวลาก่อน
มันมีอะไรที่มันทำให้เราจำเป็นต้อง
ไม่มียังไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะผมก็เรื่องในใจผมก็เรื่องในใจผมดิ
ลงไปเปลี่ยนตัว
มันในใจยังมานอกใจได้ไงนะ ยังไม่ตอบอะ
แต่การเป็นสสเป็นได้4 ปีนะคะแต่นายกเหลือเวลาเป็นนายกได้อีกเพียง2 ปีแสดงว่าท่านนายกจะทำการเมืองยาวใช่ไหมคะ
มันได้ไหมเล่า กฎหมายมันได้ไหมแล้วมันเป็นได้กี่ปีก็เท่านั้นแหละผมจะทำอะไรไปแสดงโน้นแสดงนี้ของเธอคิดไปเรื่อยอะ
นายกสองแต่สสเป็นได้ตลอดชีวิตอะ
เธอคิดไปเรื่อยอะนะฮะผมไม่คิดตอบ
ค่ะ
คำถามไม่เกิดประโยชน์ ไร้ประโยชน์ต่อไปก็เท่านั้น มีอะไรอีกไหม ไม่มีขอบคุณ
ตอนนี้ท่าทีของกลุ่มสามมิตรที่อยู่ในรัฐบาลทั้งหมดเขาจะส่งสสไปอยู่พรรคเพื่อไทยอะท่านนายก
ก็เรื่องของสามมิตรสิมันเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ ก็เรื่องของเขาอ่ะ
ในนะแต่ว่าในฝั่งของคุณสมศักดิ์กับคุณสุริยะยังคงยืนยันอยู่พลังประชารัฐอะ
ก็ไปถามท่านดิไปถามท่าน
มันสะท้อนว่าในอนาคตจะมีรัฐบาลแบบข้ามขั้วหรือมีสสฝากเยอะไหมคะท่านนายก
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละผมจะไม่คิดอะไรทั้งนั้นเป็นเรื่องของการเลือกตั้ง
คุณอนุทินได้เข้าไปเห็นคุณอนุทินบอกจะเข้าไปขอโทษท่านนายกเรื่องลูกพรรคหาเสียงมีการกระทบสี
ก็ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรก็มาชี้แจงให้ฟังแค่นั้น
อย่างนี้เราต้องทำความเข้าใจในหัวหน้าพรรคร่วม
เข้าใจอะไรล่ะ
อย่างเช่นหัวหน้าพรรคร่วม
เขามี
channel
ไม่ใช่เขามีความคิดเขาอยู่แล้วหัวหน้าพรรคอะนะ
มีอะไร อ๋อเช่นอย่างกับพลเอกประวิตรเนี่ยบางทีถ้าอาจจะแบบ มีกระทบกระทั่งกันบ้างก็คือ
ไม่มีอะไรผมไม่มีอะไรเนี่ยผมก็คุยกับท่านปกติไม่มีอะไรเลยก็ไปทวง
เวลาหาเสียง
ขณะเดียวกันเรื่องของการเมืองฝั่งรัฐบาลวันนี้มีหลายเรื่องที่ต้องจับตามองนะครับอนาคตพลเอกประยุทธ์จะเป็นอย่างไรนะครับดูเหมือนว่าสถานการณ์ประยุทธ์ขาลงร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนอกเหนือจากพลเอกประวิตรที่พยายามจะ rebrand ตัวเองว่าตัวเองไม่ใช่พวกเดียวกับประวิตรไม่เกี่ยวกับทหารไม่ยอมไปงานทหารนะครับรวมทั้งพยายามจะสร้างภาพว่าตัวเองสามารถจะ เดินเหินตามตลาดได้ขณะที่พลเอกประยุทธ์ทำไม่ได้นะครับ rebrand ว่าตัวเองไม่ใช่พวกเดียวกับประยุทธ์นะครับนั่นก็คือเรื่องของพลังประชารัฐที่พยายามจะ rebrand ตัวเองแต่ว่านอกเหนือจากพลังประชารัฐที่พยายามจะ rebrand ตัวเองนะครับหรือพลเอกประวิตรที่พยายามจะฟอกขาวตัวเองว่าไม่ใช่พวกเดียวกับประยุทธ์นะครับไม่ยุ่งกับประยุทธ์แล้วแตกหักกับประยุทธ์แล้วไม่ยุ่งกับทหารแล้วอีกพรรคหนึ่งซึ่งเดินเกมเดียวกับพลังประชารัฐและเป็นพรรคซึ่งผมเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังทางอ้อมมาเป็นเวลานานมากว่ามีสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพลเอกประวิตรนะครับนั่นก็คือภูมิใจไทยวันนี้ถึงขั้นที่ภูมิใจไทยเล่นเกมเดียวกับพลังประชารัฐแล้วนั่นก็คือเป็นเกมที่คนจำนวนเรียกมากเรียกว่าเป็นเกมตบจูบนะครับถ้าเกมของพลังประชารัฐและพลเอกประวิตรคือการโยนปัญหาทุกอย่างให้ประยุทธ์และฟอกขาวประวิตรวันนี้เกมของภูมิใจไทยคือเกมตบจูบนะครับในการปราศัย ของนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยซึ่งถือว่าเป็นคนสนิทคนหนึ่งของคุณอนุทินนะครับคือคุณสุภชัยใจสมุทรนั้นปราศัยที่เวทีบ่อนไก่โจมตีพลเอกประยุทธ์ว่าการขายนโยบายขายความสงบจบที่ลุงตู่ทำไม่ได้แล้วพลเอกประยุทธ์ทำคนไทยยากจนมาเป็นระยะเวลา 8 ปีเรื่องนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าภูมิใจไทยเดินสายด่าประยุทธ์ต่อเนื่องหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วครูแก้วรองประธานสภาก็พูดกลางสภาว่าประยุทธ์ยุบสภาได้แล้วเบื่อหน่ายเต็มทีกับเหตุการณ์สภาล่มใช่หรือไม่นะครับภูมิใจไทยกำลังเล่นเกมเดียวกับพลังประชารัฐคือเล่นเกมไม่ใช่พวกประยุทธ์โยนบาปทุกอย่างไปให้ประยุทธ์นะครับเพื่อเดินหน้าสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งใช่หรือไม่นะครับคุณอนุทินวันนี้ออกมาขอโทษพลเอกประยุทธ์เรียบร้อยแล้วนะครับบอกว่าเป็นการหาเสียงแบบลมพาไปนะครับแล้วก็เป็นเรื่องซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ไม่มีนโยบายของพรรคในการหาเสียงโจมตีคนอื่นกราบขอโทษพลเอกประยุทธ์นะครับแทนสมาชิกที่ได้มีการพูดถึงพลเอกประยุทธ์ในแง่ร้ายแรงไปอย่างไรก็ตามนะครับในแง่สื่อนั้นก็ถูกตั้งคำถามว่าหนึ่งก็คือภูมิใจไทยเล่นเกมพลังประชารัฐใช่หรือไม่ก็คือเกมเฉดหัวประยุทธ์นะครับเพียงแต่ในกรณีของภูมิใจไทยนั้นยังมีความระมัดระวังอยู่นั่นก็คือเป็นเกมแบบตบจูบขณะที่เกมของพลังประชารัฐนั้นเกมของพลเอกประวิตรนั้นต้องการฟอกขาวดังนั้นไม่มีเกมตบจูบมีแต่เกมทะเลาะกันโชว์เพื่อแสดงความเหินห่างกับพลเอกประยุทธ์ อย่างเต็มที่นะครับสถานการณ์ในฝั่งรัฐบาลวันนี้เละเทะอลวนนะครับพลังประชารัฐมีเหตุการณ์ซึ่งผมเคยบอกท่านผู้ชมแล้วว่าต้องจับตาดูนะครับว่าสามมิตรจะอพยพไปรวมไทยสร้างชาติหรือไม่และสมศักดิ์เทพสุทินจะอพยพไปพรรคเพื่อไทยหรือไม่วันนี้ผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการถามพลเอกประวิตรแล้วว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินนั้นประธานยุทธศาสตร์พลังประชารัฐจะย้ายไปเพื่อไทยหรือไม่พลเอกประวิตรส่ายหน้าไม่ยอมตอบคำถามนะครับนักข่าวพยายามถามต่อว่ากลุ่มสามมิตรจะเดินสามขาโดยมีส่วนหนึ่งย้ายจากพลังประชารัฐไปรวมไทยสร้างชาติและเพื่อไทยใช่หรือไม่พลเอกประวิตรยังคงปฏิเสธการตอบคำถามเช่นเคยนะครับกรณีสามมิตรนั้นถือว่าเป็นกลุ่มที่ต้องจับตามองเพราะถือว่าเป็นกลุ่มที่มีสส เป็นกอบเป็นกำนะครับตัวเลขไม่ชัดเจนบางช่วง30ตอนนี้บางคนบอกตัวเลขเหลือเพียงไม่ถึง10แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะไปพรรคไหนถือว่าเป็นส่วนทำให้การเมืองเปลี่ยนแปลงได้ทั้งสิ้นถ้าไปรวมไทยสร้างชาติจริงหรือไปเพื่อไทยจริงพลังประชารัฐไปต่อยากสมศักดิ์สุริยะวันนี้โดนผู้สื่อข่าวรุกหนักนะครับออกมายืนยันว่ายังอยู่กับพลังประชารัฐต่อนะครับคุณสุริยะโดนถามหนักว่าตอนนี้อยู่รอบหน้าไปหรือเปล่ารอบหน้าอยู่กับพลังประชารัฐหรือไม่คุณสุริยะตอบว่ายืนยันนะครับชัดเจนว่าไม่ไปพรรคอื่นแน่นอนคราวหน้าก็ยังอยู่กับพลังประชารัฐนะครับคุณสมศักดิ์ก็ยืนยันนะครับว่าตัวเองก็ยังไม่ได้มีความคิดจะย้ายพรรคแต่อย่างใดประเด็นของสามมิตรนะครับอาจจะต้องจับตาดูตรงนี้ว่าตัวท็อปอย่างคุณสมศักดิ์สุริยะคงยังไม่ไปพรรคไหนแต่สิ่งที่มีการพูดกันว่อนสภานะครับนั่นก็คือคนของสามมิตรที่ไม่ใช่สมศักดิ์สุริยะทยอยอพยพไปพรรคต่างๆแล้วนะครับและจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญกับการจัดตั้งรัฐบาลนะครับที่ในที่สุดแล้วหลังเลือกตั้งนั้นคนของสามมิตรน่าจะอยู่ในพรรคการเมืองใหญ่แทบทุกพรรคของประเทศอาจจะยกเว้นก้าวไกลกับประชาธิปัตย์และจะเป็นกลไกสำคัญนะครับในการ เจรจาหรือผลักดันเรื่องต่างๆทางการเมืองพลเอกประยุทธ์วันนี้นะครับโดนลุกอย่างหนักเรื่องของคุณอนุทินเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์โดยภูมิใจไทยนะครับผู้สื่อข่าวถามว่าคิดอะไรหรือไม่ที่ภูมิใจไทยออกมาโจมตีนะครับพลเอกประยุทธ์หงุดหงิดนะครับแล้วก็บอกว่าผมไม่ได้คิดอะไรคุณอนุทินชี้แจงแล้วนะครับกลุ่มสามมิตรเอายังไงต่อนะครับพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเรื่องของสามมิตรจะมายุ่งอะไรกับผมด้วยจะมีการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วหรือไม่พลเอกประยุทธ์ไม่ยอมตอบนะครับเอาอาการหงุดหงิดตลอดเวลาอย่างไรก็ตามนะครับภายใต้ท่าทีที่ดูคึกคักและมั่นใจของฝั่งพลเอกประยุทธ์นะครับคุณเสกสกลบอกว่าตัวเองเรตพรรคพลเอกประยุทธ์เรตติ้งอีสานแรงวิทยาแก้วพราใดบอกว่ารวมไทยสร้างชาติคนอีสานรอเลือกนะครับปรากฏว่าร่องรอยของความเป็นจริงที่พยายามซุกซ่อนไว้ด้วยความหวาดระแวงว่าตัวเองจะล่มสลายได้ปรากฏโดยกองหนุนอันดับหนึ่งของพลเอกประยุทธ์นะครับเสรีวงษ์มณฑากปปสนะครับซึ่งประกาศตัวเป็นคนเชียร์พลเอกประยุทธ์มาอย่างต่อเนื่องประกาศแล้วว่านะครับกลัวแพ้เพื่อไทยนะครับกลัวฝั่งรัฐบาลแพ้เพื่อไทยแล้วก็ประกาศว่าขอให้ทุกฝ่ายนะครับที่เป็นพวกประยุทธ์ที่เป็นพวกหนุนรัฐบาลมีการเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์นะครับที่ผ่านมานั้นฝั่งประชาธิปไตยก็มีการพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์เพื่อไล่ประยุทธ์คราวนี้เสรีวงษ์มณฑาพูดทำนองเดียวกันนะครับว่าต้องมีการเลือกตั้งทำนองเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์เป็นการปลดแอกตัดเขาควายแดงใบแรกปลดแอกใบที่2ตัดเขาใบแรกเลือกรวมไทยสร้างชาติใบที่2เลือกรวมไทยสร้างชาติผลักดันให้รวมไทยสร้างชาติชนะขาดลอยอย่าให้เสียงแตกจนแพ้เพื่อไทยนะครับขณะเดียวกันวันนี้ฝ่ายค้านก็มีการยื่นชวนให้มีการฟันศักดิ์สยามชิดชอบนะครับคนสำคัญของภูมิใจไทยพ้นเก้าอี้รัฐมนตรีด้วย